สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปเผยอาการซาวินโญ่บอกนักเตะแค่เป็นตะคริว แฟนบอลโล่งใจนะครับหลังจากที่บอสเป๊ปกวาร์ดิโอล่าของเรานะครับได้ออกมาตอบสื่อโดยเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของซาวินโญ่ที่ขอเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมกับเบรนท์ฟอร์ดว่าแค่เป็นตะคริวเท่านั้นซาวินโญ่น่ะเหรอดูเหมือนว่าเขาจะเป็นตะคริวนะเขาเดินมาแจ้งกับผมแบบนั้นแต่ยังไม่ได้คุยกับแพทย์ประจำทีมยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที่ เป๊ปกวาร์ดิโอล่ากล่าวนี่นะครับก็เป็นคำตอบของบอสเป๊ปนะครับแม่ซาวินโญ่นี่ตั้งแต่ลงให้กับแมนซิตี้ของเรานะครับมักจะมีอาการเจ็บเล็กเจ็บน้อยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างตกใจตามกันไปเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านซาวินโญ่นะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับและเกมล่าสุดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในการชนะสองประตูต่อหนึ่งเนี่ยซาวินโญ่มีอาการเป็นตะคริวเท่านั้นนะครับนี่นะครับบอสเป๊ปก็เป็นคนมาตอบเองเลยมาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับเป๊ปให้เครดิตเบรนท์ฟอร์ดทำเรือหืดจับกว่าจะคว้าชัยเป๊ปกัวเดียล่านะครับให้เครดิตกับโทมัสแฟรงค์และเบรนท์ฟอร์ดกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมบอกว่าพรีเมียร์ลีกยากทุกเกมและเขาชื่นชอบที่จะชนะแบบหืดจับมากกว่ากินหมูกรุบสบายๆหลังเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง นะครับ บอสเป๊ปก็ได้บอกว่าผมเป็น big fan ของโทมัสแฟรงค์ผมจำไม่ได้เลยว่าในรอบแปดปีหรือเก้าปีเนี่ยจะมีทีมไหนที่เล่นได้แบบเดียวกับพวกเขาเราโชคดีมากที่ได้ประตูจากลูกยิงเชลบเพราะพวกเขาสมควรแล้วที่จะขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เราเจอปัญหาอย่างมากในการอ่านเกมเราต้องดูว่าเมื่อไหร่จะต้องยิงและไล่ press เราโชคดีที่หาทางทำประตูได้และในครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้นและน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้เราจำเป็นต้องรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างไรพรีเมียร์ลีกยากอย่างไรในทุกเกมผู้คนต่างบอกว่าแมนซิตี้แข็งแกร่งแต่พรีเมียร์ลีกมีความยากวันนี้คือบทพิสูจน์อย่างแท้จริงเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาเล่นบอลยาวแต่ก็มีความสามารถในการเล่นที่ดีด้วยผมต้องให้เครดิตลูกทีมของผมที่สามารถเอาตัวรอดและผ่านมันมาได้ ผมชอบที่จะชนะแบบนี้มากกว่าชนะ สี่หรือ ห้าศูนย์ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนี่นะครับบอสเป๊ปของเรานะครับบอกได้เลยนะครับว่าชอบความท้าทายนะครับแหม่ชอบอะไรตื่นเต้นก็ไม่บอกนะครับในเกมที่แมนซิตี้ของเรานะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับแมนซิตี้ของเราก็โดนยิงนำก่อนในช่วงต้นเกมนะครับแต่ก็สามารถแก้ตัวได้จากการยิงสองประตูจากเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแม่เกมนี้บอกเลยว่าหืดจับทำแฟนบอลอย่างพวกเราเนี่ยลุ้นกันตาตั้งเลยทีเดียวมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับเป๊ปเผยฮาแลนด์จิตใจแข็งแกร่ง บอสเป๊ปนะครับได้เปิดเผยพร้อมชื่นชมจิตใจของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับว่าเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งเพราะว่าเจ้าตัวเดินเข้ามาขอเล่นในนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยตัวเองนะครับทั้งที่ใจนั้นยังเศร้าหลังการเสียชีวิตของทางด้านอีวาเอ็กจาคุณลุงที่เป็นพ่อทูนหัวช่วยดูแลเขามาตั้งแต่เกิดนะครับ บอสเป๊ปก็ได้กล่าวถึงฮาแลนด์นะครับบอกว่า ฮาแลนด์กลับมาหลังจากข่าวการเสียชีวิตเขารู้สึกหดหู่พอสมควรและดูดาวๆพวกเราทุกคนจึงพยายามดูแลซึ่งกันและกันเมื่อมีใครสักคนเจอกับสถานการณ์แบบนี้คุณต้องอยู่ใกล้ๆพวกเขา เมื่อวานเขาดีขึ้นมากแล้วนะเขาจึงเข้ามาบอกกับผมเองดูอารมณ์ของเขาดีขึ้นและบางครั้งวิธีที่ดีสุดสำหรับการลืมก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองนอกจากนี้เป๊ป กัวเดียล่านะครับรวมถึงนักเตะชุดใหญ่ยังได้ทำพวงหรีดพร้อมกับส่งข้อความเพื่อไว้อาลัยแต่อีวาคุณลุงของเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะครับและได้มีโน้ตนะครับบอกว่าเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเพื่อนที่เรารักอย่างอีวาคุณทำให้วันของเราสดใสขึ้นในทุกๆวันและมันรู้สึกแปลกๆที่เราจะไม่ได้เจอกับคุณอีกแล้วรอยยิ้มจิตวิญญาณและความเป็นนิรันดร์ของคุณจะถูกจดจำไปตลอดขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของเราจากพวกเราทุกคนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่นะครับแมนซิตี้ของเราก็ได้จัดทำพวงหรีดพร้อมกับแนบโน้ตไปให้กับ ทางด้านอีวาคุณลุงของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ได้เสียชีวิตไปหลังจากที่กลับมาจากทีมชาติเมื่อล่าสุดนะครับกลับมาสู่สโมสรแล้วก็ทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณลุงของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งเขาทั้งสองคนนะครับเรียกได้ว่าผูกพันมากๆนะครับถึงจะไม่ได้เป็นครอบครัวโดยสายเลือดนะครับแต่ว่าพวกเขานะครับต่างสนิทสนมแล้วก็ดูแลกันมาตั้งแต่ยังเด็กตั้งแต่เออร์ลิงฮาแลนด์ยังเด็กนะครับ นี่นะครับแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยนะครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับคนที่อยู่ก็ต้องสู้แล้วก็ต้องเดินต่อไปนะครับก็ขอไว้อาลัยให้กับอีวาคุณลุงของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ครับขอให้คุณลุงของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับไปสู่สุคติไปสู่ที่ที่ดีเอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้หากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ